สวัสดีค่ะ ตอนเย็นนะคะ พามาชมดอกกล้วยไม้สีขาวค่ะ ดอกค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะคะ นางก็จะให้ดอกมาทุกปีเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ให้ดอกสวยงามมากๆค่ะ ต้นก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะคะ ให้ดอกอีโพดอีโพค่ะ ค่ะเพิ่งเพิ่งดอกแต่ดอก บานสะพรั่งเลยค่ะ ใบก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะเนี่ย ใบเขียวเลยค่ะ เราก็จะมีปุ๋ยให้ทุกปีนะจ๊ะ ก็เป็นปุ๋ยสำหรับดอกกล้วยไม้ค่ะ นี่ค่ะ กับผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็ลดลงไปค่ะ สวยมากๆเลย